ครับผม
ค่ะ
ไปทางหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่สองหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคสอง
ค่ะ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยครับจัดกำลังพลเครื่องจักรกลหนักลงพื้นที่ปฏิบัติงานตามโครงการขุดลอกห้วยบงซอยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดหนองคายครับ อยู่ทางบ้านอำค่ำอินแปงครับหมู่หาตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายพันเอกยอดธงสำราญผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยครับเพิ่นจัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมย่านพาหนะเครื่องจักรกลเข้าปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับไปดำเนินการขุดลอกลำคลองห้วยบงเพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำแก้ปัญหาภัยแล้งและก็อุทกภัยครับ
ค่ะ
รวมถึงใส่เป็นแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคทำการเกษตรทำการประมงการปศุสัตว์ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์นี่จำนวน สองร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน หนึ่งพันสี่สิบห้า คนเลยครับ
ค่ะ
ดีใจครับ ดีใจหลายครับหน่วยทหารมาเฮ็ดนี่ครับ ผมดีครับ ถือว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เพราะว่าถ้าเจ้า
ป๊าดคิดอะไรไม่ออกบอกพี่ทหารตัวนี้เพิ่นว่า
แมน
โอ
นะครับพี่ทหารเพิ่นเฮ็ดให้ได้ทุกอย่างเลย
้ เบิ่งคลองเราขุดบางหันนี่งามๆเลยค่ะคือจังในโครงการโคกหนองนาพุ่นเด้
ครับผม อืม
เป็นแบบรูปทรงสวยงามไปแล้วก็เฮ็ดสะอาดสะอ้าน
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่าเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ กองทัพพร้อมสนับสนุน
อืม
ว่าแต่ย่างเข้าไปบอกเพิ่น
ขอเพียงร้องขอมา
<laughs> แม่นค่ะ